สำหรับเรื่องราวความรักของแต่ละคู่มักมีจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน บางคู่ก็พัฒนามาจากเพื่อนคนรู้จักสู่คนรัก บางคู่ก็พัฒนามาจากการร่วมงานกันสู่คนรัก และวันนี้ค่ะทางjarm.com ก็จะมาเปิดเผย 5 คู่รักดาราที่ปิ๊งปังกันกลางกองถ่าย จะมีคู่ไหนบ้างไปชมกันค่ะ คู่ที่ 1 เต๋อใหม่ เรียกได้ว่าเป็นคู่ซุปตาที่ขยันเสิร์ฟความหวานให้ชาวเน็ตอิจฉาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะสำหรับเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกา โดยคู่นี้เขามักจะมีจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์มาจากการเล่นละครด้วยกันนั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่หนุ่มเต๋อได้มาโคจรเจอกับสาวใหม่ผ่านทางละครเรื่อง นางสาวไม่จำกัดนามสกุล ก็มีกระแสว่าทั้งคู่แอบซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ จนกระทั่งสุดท้ายออกมายอมรับว่าคบกันจริงค่ะ คู่ที่ 2 พุทธจุ๋ย มาถึงคิวของคู่รักหวานเจี๊ยบอย่างดีเจพุทธและจุ๋ยวรัทยากันบ้างนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคู่นี้มาจากการเจอกันในละครเรื่องฝันเฟื่อง แน่นอนค่ะว่าตอนนั้นกระแสของคู่นี้ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรค่ะ มีทั้งคนจิ้นจนลุ้นให้เป็นคู่จริง และก็มีทั้งกลุ่มแอนตี้ที่ตั้งขึ้นมา แต่สุดท้ายค่ะทั้งคู่หนุ่มพุทธและสาวจุ๋ยก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรค และกลายมาเป็นคู่สามีภรรยากันอย่างทุกวันนี้ค่ะ แถมตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอย่างพุทธจุ๋ยน้อย ซึ่งเป็นที่น่ายินดีมากๆเลยล่ะค่ะ คู่ที่ 3 หมากคิม จากคู่จิ้นฟินเวอร์กลายมาเป็นคู่จริง สมใจแฟนคลับแล้วนะคะสำหรับหมากปริญและคิมคิมเบอร์รี่ โดยคู่นี้เขาเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกัน ก่อนที่จะเริ่มต้นพัฒนามาอยู่ในจุดคนพิเศษ ก็ตอนได้เล่นละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวนั่นเอง แน่นอนค่ะว่าความกุ๊กกิ๊กเคมีจากในจอก็ดูสมจริงฟินหนักมาก จนทั้งคู่ได้มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์กันจริง ๆ นั่นเองค่ะ คู่ที่ 4 ปั๊บโปเตโต้ใบเตย เรียกได้ว่าเป็นนักร้องดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับหนุ่มปั๊บโปเตโต้เจ้าของเพลงฮิตอย่างทิ้งไว้กลางทาง เรียกได้ว่าได้รับกระแสดีทั้งเพลงและ MV แถมยังได้นางเอกสาวสวยอย่างใบเตยมาเป็นนางเอก MV อีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ได้พบรักกันแบบสายฟ้าแลบก็งานนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ครองรักกันแบบหวานชื่นจนปัจจุบันก็แต่งงานกันแล้วล่ะค่ะ คู่ที่ 5 ณเดชน์ ยาย่ามาถึงคิวของคู่รักซุปตาที่เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ และยาย่าอุรัสยา ที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานครั้งแรกในละครเรื่องดวงใจอัคนีซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา บอกเลยว่าเป็นเคมีที่เข้ากันเข้ากันสุดๆไปเลย ตั้งแต่นั้นมาทำให้เกิดชื่อคู่จิ้น NY เรียกได้ว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบพิเศษสุดๆ จนมาถึงตอนนี้ แถมยังหวานขึ้นทุกวันอีกด้วยล่ะค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ